คุณนี่นิสัยนักการเมืองที่ใช้ไม่ได้ต้องรีบไปแก้นิสัยนี้ซะแต่ผมไม่รู้คุณจะแก้ได้ยังไงพอผมเห็นภาพเก่าๆระหว่างคุณกับคุณอุ๊งอิ๊งอีอ๋อกันมาตลอดสนิทสนมกันเรือหายเลยไปงานไหนอนุทินก็ก้มลงกราบอุ๊งอิ๊งแบบตัวงอทุเรศที่หายหน้าหัวเราะพอวันนี้แตกหักไม่รวมรัฐบาลกันแล้วก็มาโพสต์ให้ร้ายเขาแบบที่ไม่ make sense เลยแม้แต่น้อยไม่ใช่ผมเห็นด้วยอุ๊งอิ๊งนะแต่ผมคิดว่าคุณโกหกคุณอนุทินคุณเนี่ยเป็นสปีชีส์พันธุ์หนึ่งคุณไม่มีกระดูกสันหลังไม่มีหลักการคุณเปลี่ยนสีเปลี่ยนข้างอย่างไม่มีศักดิ์ศรีเลยเขากระโดงคุณก็ไม่ทำคุณอยู่กระทรวงมหาดไทยที่ดินที่นิคมสร้างตนเองมาทำเป็นสนามบินคุณก็นั่งเงียบออกมาอย่างเดียวคือปฏิเสธว่าคุณไม่ได้พรรคคุณไม่ได้เกี่ยวข้องการหัวสวคุณอนุทินคุณเล่นการเมืองแบบนี้เมื่อไหร่คุณจะเจริญสักทีคุณมีสาระอะไรบ้างวะอนุทินคุณอย่าโกหกเรื่องที่สีจิ้นผิงจะพูดต่อหน้านายกรัฐมนตรีไทยว่าไม่พอใจเรื่อง Entertainment Complex และจะทำให้การมาท่องเที่ยวเมืองไทยของคนจีนนั้นมีอุปสรรคผมไม่เชื่อเขาไม่มาเพราะเขาไม่มั่นใจในความปลอดภัยของประเทศไทย นักการเมืองอย่างคุณเป็นนักการเมืองที่ผมสะอิดสะเอียนและขยะแขยงเป็นอย่างมากครับ